สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง mantation กันอีกเช่นเคยนะก็ห่างหายกันไปสักพัก สักพักใหญ่เลยครับผมนะหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาประกอบไม่มีเวลาต่อด้วยครับผมนะตัวนี้ผมเพิ่งได้มาได้สักพักแหละแต่ผมยังไม่มีเวลานะ ก็เลยช่วงนี้ก็ งานเบาๆลงด้วยด้วยนะครับและด้วยฝนมันตกด้วยนะครับมันก็เลยไม่ค่อยมีงานสักเท่าไหร่ก็เลย มารีวิว กันดีกว่านะครับผมตัวนี้เป็นตัวออกมาได้สักพักใหญ่นะครับผมนะแต่ของผมเพิ่งมาได้อีกสักพักหนึ่งได้ครับผมผม pre-order จากร้าน วี ซี เอ เนาะซึ่งร้านนี้คนก็น่าจะรู้ว่ายังไงนะครับผมขออนุญาตไม่พูดแล้วกันนะ คนส่วนใหญ่ก็น่าก็จะรู้กันนะครับผมผม pre ในราคา สามร้อยห้าสิบบาทซึ่งถูกมากๆเลยนะ ราคาไม่ถึงห้าร้อย แถมได้ decal น้ำมีโครงในอะไรให้ด้วยนะผมดีมากๆเลยนะครับผมนะ ตัวนี้มีชื่อว่า Thunder INCISE Grace นะครับผมถ้าผม อ่านออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับจากทางค่ายของ SNAA ที่ผมเคยประกอบตัวของ ชื่ออะไรไปวะผมลืมชื่อแล้วประกันตัวนั้นก็นานเกินลืม เอานั่นแหละตัวตัวนั้นแหละครับผมที่ผมประกอบไปครับผมนะ ผมลืมชื่อจริงต้องขออภัยจริงๆนะครับผมนะ ตัวนี้เป็นตัวสเกลหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับผม บี อี นะครับผมไม่ใช่ อาร์ จี นะ อย่าเข้าใจผิดนะครับ บี อี นะครับผมนะ เป็นตัวลายเดียวกับเอ่อตัวก่อนหน้านี้เลยครับผมนะ อ๋อตัวเล็กนะครับผมรูปแบบหน้ากล่องถือว่าสวยมากๆนะผมชอบนะ ผมสอบผมคือว่าไม่แย่นะไม่แย่เลย นะครับผมอันนี้ด้านข้างเนาะ นี่ด้านข้างของมันนะครับผมสวยนะ ด้านหลังอ่าดูดูด้านหลังก่อนแล้วกันนะครับ ด้านหลังอันนี้คือหน้าหลังของมันนะครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ย อ่า ตัวออกจะเป็นสีม่วงๆนะครับม่วง โทนเหลืองอะไรประมาณนี้ครับผมนะแต่เดี๋ยวผมคง เปลี่ยนสีนะเพราะสีมันดูไม่ค่อยโอเคสำหรับผมสักเท่าไหร่นะครับผม อาจจะเปลี่ยนแค่เฉพาะสีม่วงให้เป็นเป็นสีทึบเป็นสีพวกสีดำอะไรพวกนี้แหละ เดี๋ยวผมขอดูอีกทีแล้วกันเนาะ นะครับผม ส่วนสีเหลืองก็คงทำให้มันดูเข้มขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมนะ นะดูเดี๋ยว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 ต้องรอดูอีกทีแล้วกันเนาะ อันนี้ action ท่าโอ้ ได้เยอะนะเห็นไหมอืม มีปืนสั้นกับกระปืนบอกยาวติดด้านล่างนะครับผมนี่ ปืนปืนคู่ด้วยนี่ มีดาบกรงเล็บ สวยนะใช้ได้เลย เดี๋ยวดูด้านในดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ขออนุญาต โอเคมาถุงแรกนะครับผม อันนี้กันเลยนะครับถุงแรกอ่า เป็นโครงในครับสีพลาสติกถือว่า ก็โอเคครับผมไม่ได้แย่นะครับผมนะแต่สีเหลืองมันผมสำหรับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมคงมาทำให้มันดูเข้มมากยิ่งขึ้นเนาะ สีผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สีนี้นะครับผมนะ นะ สีระวังด้วยแล้วกันนะครับเปิดพรุ่งนี้นะครับเห็นเขาบอกว่า ถ้าหาทีนี่คือหาไม่เจอนะครับเพราะชิ้นมันเล็ก เล็กแบบเล็กมากมากนะครับผมนะ ใครที่ประกอบระวังด้วยนะครับผมบอกก่อนเลย ใครที่ประกอบระวังด้วยนะผมบอกก่อนเลยเนาะ อ่า สีเหลืองคงจะทำให้สีมันเข้มขึ้นนะครับ แผงต่อมาเป็นโครงในครับผมนะ สีปกติเลยอ่า อืม ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่ เนาะ โอเค ต่อมา เป็นสีบรอนซ์อ่อนนะครับผมมีดาบโครงเล็บอยู่ตรงนี้อ่า เดี๋ยวผมคงเล็บคงคงทำเป็นสี สีเดียวโครงเหล็กกันเนาะโครงในอะครับผมนะมันจะได้ดูเหมือนกับไม่ได้สีอย่างนี้เป็นสี อันนี้น่าจะเป็นที่ส่วนของมือเนาะนี่มีชูสองนิ้วด้วยนะครับกำปั้น ชิ้นส่วนของเอวต่างๆอะไรพวกนี้นะครับผมนะคิดว่านะ อันนี้ ชิ้นส่วนเกาะด้านนอกเป็นศอกโทนสีม่วงอ่อนๆนะครับผมนะ เป็นโทนสีม่วงอ่อนๆเนาะอืมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ลวดลวดเริงลวดลาย ก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่เลยไม่ได้แย่เลย ต่อมาเป็นถุงสีดำครับผมดำอืมดำถือว่าโอเคนะ แต่ผมคงอาจจะไปพ่นให้มันเป็นเป็นเป็นดำอีกดำได้ไม่รู้ว่ามันจะต่างกันหรือเปล่านะแต่ผมก็จะอาจจะลองพ่นดูแล้วกันเนาะ ถุงสุดท้ายแล้วครับ ถุงสุดท้ายแล้ว อันนี้เป็นส่วนของปืนนะครับเป็นสีดำเช่นเดียวกัน ปืนแบ็คแพ็คด้านหลังอะไรต่างๆพวกนี้แหละครับ แล้วก็อันนี้เป็นชิ้นส่วนของเกาะมีโล่มีตรงเอวหลังหัว อะไรพวกนี้แหละเนาะอืม ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ที่ส่วนเอ่อเป็นคู่มือนะครับ เป็นคู่มือ อ่าเป็นคู่มือนี่ ไปก่อนที่เราดูดูดู decal ก่อนเนาะมันมี decal มาให้ด้วยนะผมลืมบอก เป็น decal น้ำกับ decal ฝอยแปะธรรมดาแปะที่ลูกตาอะไรประมาณนี้ครับผมให้นะ มีให้เลือกสองสีระหว่างสีแดงกับสีเหลืองนะครับผมนะแล้ว decal น้ำมาด้วยนะโหคูดีมากเลยราคาไม่ถึงห้าร้อยบาท พี จี นี่คือโหดโหดจริงๆนะครับผมนะ อันนี้คือคู่มือของมันนะครับถือว่าสวยใช้ได้เลย นะ นี่มีบอกแผงประกอบ อืม นี่การประกอบก็ถือว่าไม่ยากนะ ไม่ยากไม่ยาก เออหน้าแรกๆคงเขาเขาคงให้ประกอบพวกโครงในก่อนแหละครับผมนะ แล้วค่อยไปไปประกอบพวกโครงนอกที่หลังนะครับ อืม โอเค ไม่ได้แย่ครับ ไม่แย่เลย สวยงามใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้การใส่ backpack ด้านหลังก็ใส่มือโล่ต่างๆ อ่าการติด decal ก็มีบอกนะครับผม ทำไมใน ทำไมในนี้มันเป็นสีนี่ สีบรอนซ์เนาะ ตัวอย่างเป็นสีบรอนซ์นะครับผมนะ แต่ว่าที่ให้ผมมามันเป็นสีม่วง ผมว่าสีบรอนซ์มันดูเท่กว่าเยอะเลยนะ สีเนี้ยมันดูเท่ผมอาจจะทำ ผมอาจจะทำสีนี้นะ มันดูเท่กว่าเยอะมากๆเลยอ่ะ อืม น่าสนใจ น่าสนใจ ดูเท่กว่าเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมต้องรอดูกันสีเหลืองครับ ผมคงทำให้มันดูเข้มขึ้นแน่นอนนะครับ สีเหลือง อืม เดี๋ยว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 เราติดตามชมแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตไปประกอบแล้วครับ แล้วก็ทำสีต่างๆ แล้วเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะออกมา perfect หรือไม่ perfect อะไรยังไงนะครับผมนะ เนาะ โอเคผมยังไงเดี๋ยวผมกลับมาสักครู่เดียวนะครับ สักครู่เดียวครับโอเคกลับมาแล้วนะครับ กับเจ้าตัวของ THUNDER แล้วกันผมขอขออนุญาตได้สั้นๆแล้วกันนะครับ ผมว่า THUNDER นะครับผม ตัวนี้ผมก็ได้ไปปรับเปลี่ยนสีมานะครับผมนะ ก็หลังจากที่ผมคิดสีตั้งนาน สุดท้ายไปจบที่หน้าตอนติด decal นะครับผมนะ สีตอนติด decal มันเป็นสีเอ่อสีออกเนี่ยแหละครับ ออกบอลบอลดำดำเขาเรียกว่าสีอะไรอ่ะ สีเทาใช่ไหมผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกสีอะไร ทำดำอ่อนเทาประมาณนี้ครับผมนะ ไปจบด้วยสีนี้นะครับ ตอนติด ตอนเปิดหน้า decal นะ สีออกคล้ายๆอย่างนี้นะครับผมนะ เพราะสีที่ให้มามันเป็นสีออกม่วงๆเนาะ แล้วก็สีเหลืองนะครับ ผมก็ทำสีให้มันเข้มขึ้นนะครับ ให้มันดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับผม ส่วนอื่นก็ไม่ทำสีดำก็แค่ทับไปเติมเท่านั้นเอง เพราะว่าผมต้องขูดอะไรพวกนี้ครับ ก็เลยต้องทับเนาะ อืมมันก็เลยต้องทับสีดำซ้ำเท่านั้นเองนะครับ ส่วนที่เป็นสี เอ่อ สีอะไรเขาเรียกว่า สีบรอนซ์เนาะ บรอนซ์อ่อนผมก็ไม่ได้ทำไม่ได้แตะเลยข้างในก็ไม่ได้แตะเช่นเดียวกันนะครับผมนะ เป็นแค่สีเฉยนิดเดียว นะครับผมโอเค ตัวนี้จะมีอาวุธปืน อ่าผมขออนุญาตรีวิวดูรีวิวให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ก็จะมีปืนเนาะ อย่างนี้เลย แนะนำให้ใส่ไปเลยก็ได้ครับ ใส่ตัวของมือด้าม ด้ามจับที่เป็นมือไป ไว้เลยก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องมายุ่งยากเนาะ นี่ปืนของมันนะครับ อ่า โฟกัสหน่อย โฟกัส อ่า โอเค นี่คือปืนของมันนะครับผม ก็จะมีลูกเล่นอะไรเนาะก็แค่ปืน โง่ๆอันหนึ่งนะครับผมนะ ปืนโง่ๆอันหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมีปืนของบีมบาซูก้านะครับผม อ่า อันนี้ อันใหญ่เลย เห็นไหมอ่า นี่ นะครับผม อันใหญ่เลย จะไม่ จะไม่มีลูกเล่นอะไรเช่นเดียวกันนะ เป็น เป็น เป็นเหมือนกับปืนโชว์ เดี่ยวๆเลยนะครับผมนะ จะไม่มีอะไรเลยเนาะ ก็มีตรงนี้ที่เป็นสีเขียวนะครับผม อ่ะ แล้วก็จะมีตัวของโล่ เห็นไหมเอ่ย เห็นปะเอ่ย โล่ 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 โฟกัสโซ่สีอาโล่ เป็นโล่จิ๋วนะ เป็นโล่ไม่ค่อย ไม่ค่อยใหญ่นะครับ อ่า มีการติดพอติด decal แล้วก็ดูดีขึ้นมาทันทีเลยเนาะ อย่าลืมตัวนี้มี decal ให้แปะด้วยนะ ไม่ยากเย็นเลยอะไรเลย โอเค เดี๋ยวมาดูกันดูดีกว่าว่าส่วนตัวแล้วก็หัวต่างๆมีอะไรกันบ้างนะครับผม ขออนุญาตที่ส่วนหัวก่อนละกัน ส่วนหัว การขึ้นลง ก็ดีในระดับหนึ่งครับ ไม่ไม่แย่เลยนะ หมุนหมุนได้ครับ มันอาจจะติดตรงนี้ตรงเกยด้านล่างนะ นะครับผม ก็เอว เอวขึ้นลงได้นิดนิดนิดหน่อยครับ ไม่ค่อยเยอะ อ่า เห็นนะ บิดซ้ายขวาได้นะครับผมบิดอย่างนี้ ได้เช่นเดียวกันนะครับ แขนผมชอบแขนมากนะการขยับของแขนคือดีมากเลยอะ แขนมันขยับดีมากเลยผมบอกเลย ครับ แขนเอาหัวไหล่ก่อนแล้วกันหัวไหล่ อันนี้แขนไหมมันออกมาอย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับเกยที่ขยับขยับขยายให้มัน ให้มันดูแบบ มากยิ่งขึ้นเนาะคือมันดีมากผมชอบมากเลย นะครับผมการขยับของแขนนี้ก็เป็นเหมือนกับสองแกนเนาะเห็นนะ เป็นรูปตัวยูเลยนะ นะเป็นรูปเป็นรูปตัว ยู เลย ดีมากๆเลยคือแบบ โห สองกึกเลยกึกหนึ่งแล้วกึกสองนะครับผม ตัวของดาบจะไม่รู้เรื่องอะไรเป็นเป็น part ที่มัสซี่สามารถดึงออกได้ครับ แต่ของผมมันแน่นแข็งมากเลย ขออนุญาตไม่ดึงออกแล้วกันนะขออภัยด้วยละกันข้างนี้เช่นเดียวกันครับแต่ว่าข้างนี้จะเป็น สองแง่งเนาะแต่เป็นอเล็กนะครับผม แต่เป็นเล็กอันนี้ตัวของด้านแขนข้างจะมีปืนปืนติดไว้อยู่ ด้วยนะครับสองข้างเลย อ่า นะครับผมต่อมากระตัวของกระโปรง ตัวของกระโปรงนะครับกระโปรง ตรงด้านข้างครับจะสามารถขึ้นขึ้นลงลงได้เนาะ นี่ขึ้นขึ้นลงลงได้ครับด้านหน้าเช่นเดียวกันครับ ขึ้นขึ้นลงลงบิดซ้ายขวาได้นิดนิดหน่อยหน่อยเนาะไม่เยอะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันครับ ขึ้นขึ้นลงลงได้เช่นเดียวกันนะครับผม อ่าลืมบอก backpack backpack ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเนาะก็จะมีนี่ที่เดือยจับเป็นอาวุธนะครับเดี๋ยวผมก็จะจับไปดูที่หลังละกัน ขา อันนี้ค่อนข้างจะหลุดง่ายนิดนึงนะ เหมือนกับมัน มันจำกัดนะครับมันเหมือนกับ มันใส่แล้วใส่สุดแล้วแต่มันก็ขยับไปขยับมามันก็จะดันออกมาครับมันทำให้มันหลวมนิดนึงแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเนาะมันก็แน่นนะครับผมนะ อ่ามันก็แน่นมันก็แน่น การหักขา เนี่ยนะหลุดเยอะ ผมขยับขยับหน่อยแม่งหลุดเยอะ อืม การหักขาอุ้ยนั่นเนี่ยหลุดเลย ไม่เป็นไร นี่หักขาก็ สุดแกนของมันเช่นเดียวกันนะครับผม จะไม่รู้เล่นอะไรนะครับผมนะ ตรงของข้อเท้าจะสามารถบิดขึ้นบิดลงได้ นิดๆหน่อยๆนะครับผมข้อเท้า หมุนอ่าหมุนนี้ได้ขยับปรับปลายได้นะครับ แล้วก็ส่วนในส่วนของหลังนะปรับได้เช่นเดียวกันซ้ายขวาขึ้นลงไม่ได้นะครับผม อันนี้ขึ้นลงบิดบิดซ้ายขวาได้นะครับผมบิดขึ้นลง ได้ปกติเนาะเท่านี้ครับผมโดยรวมมีเท่านี้นะครับผมนะแล้วก็การติดอาวุธของตัวนี้ จะเห็นแกนตรงนี้ อ่าอย่างนี้นะ แง่งเล็กนะครับเสียบงี้เลย อ่าแค่นี้ครับผม ติดอาวุธข้างหลังมันเรียบร้อยแล้ว อืม โอเคโดยรวมมีประมาณนี้ครับโดยรวมมีประมาณนี้นะครับขอเจ้าตัวของ THUNDER นะครับผมแล้วก็ THUNDER จะมี ลืมบอก จะมีตัวของมือมาให้ด้วยเนาะ ก็จะมีมือที่ชูสองนิ้วด้วยนะ ซึ่ง มันให้มาทำไมไม่รู้สองนิ้ว มาขำๆนะครับสองนิ้ว แล้วมือกำมือแบอ่า เป็นกำแบบถืออาวุธแล้วก็กำแบบ กำแบบสนิทสนิทนะครับผมนะ กำแบบสนิทเลย ก็มีมาให้นะครับ อย่างละคู่เลยนะครับผม อย่างละคู่เลย อ่า โดยรวมมีประมาณนี้ครับกับเจ้าตัวของ Thunder นะครับ การขยับต่างๆนี่คือมีประมาณนี้จริงๆนะครับ จะไม่มีอะไรเป็นพิเศษมากนัก ในราคา สามร้อยห้าสิบ ถือว่าคุ้มคุ้มมากๆ ผมว่า คุ้มกว่าบันไดเยอะเลยครับผมนะ ผมว่าบันไดน่าจะ น่าจะต้องคิดหนักแล้วแหละนะ นะ เพราะว่าการขยับต่างๆนี่คือดีมากเลยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ดีดีมากเลยนะ นี่คือดีมากเลย ผมชอบมากเลยการขยับต่างๆ คือดีมากเลยทำออกมาได้ดีมาก และแถมในราคาที่ถูกกว่าบันไดเยอะเลยนะครับผมนะ ผมว่าบันไดต้องทำการบ้านแล้วแหละนะ เรื่องราคาอะไรต่างๆ ถ้าถ้าราคาสูงจริงครับ แต่อยากจะจะทำให้มันคุ้มคุ้มนิดนึงเนาะ อะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่รู้สิ อาจจะเทียบกันไม่ได้ก็ได้ แต่สำหรับผมมันก็โอเคนะ มันก็โอเค มันก็โอเคครับผมนะ แต่ต้องรอแต่มัน แต่ก็ยังไงดีไม่รู้บอกไม่ถูกเนาะ ข้อดีมันโอเค บอกข้อดีของมันดีกว่า ข้อดีมันคือราคาถูก ลูกเล่นค่อนข้างจะโอเคนะ ในราคานี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ ราคาไม่แพงด้วย ประกอบง่ายไม่ต้องมี อาจจะมีหลาว ถามว่ามีหลาวไหม มีตีดเดียวเองครับ ถ้าที่ผมเจอนะ ตีดเดียวจริง ถ้าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องก็ได้ครับ ถ้าไม่จำเป็น ก็ไม่ต้องก็ได้นะ เอาจริงๆ ไม่ต้องหลาวก็ได้ หรือหลาวแล้วแต่เราครับผมนะ ถ้ามันจำเป็นก็ไม่ต้องครับ นะ ที่เหลือก็ไม่มีครับผม ข้อเสียอาจจะเป็นเรื่องของพลาสติกเนาะ อาจจะมีชิ้นส่วนของแหลมนิดๆหน่อยๆครับผมอาจจะทำให้ มือเราบาดเจ็บได้นะครับผมนะ แล้วก็ จะมีตรงของคู่มือนะ บางอันมันไม่ได้บอกหมายเลขอาจจะทำให้เราสับสนได้เนาะ แต่ถ้าใครที่ต่อโมจีมานานอาจจะอาจจะรู้ นะครับ อาจจะรู้เนาะ แต่อาจอาจจะไม่ได้งงอะไรมาก ถ้าใครที่ เคยต่อโมจีมาได้สักพักใหญ่อาจจะรู้นะครับผมนะ แต่ผมก็ชินแล้วแหละนะ ก็ไม่ได้อะไร ไม่หนักหนา แต่มือใหม่อาจจะงงนิดนึงนะ แล้วก็เรื่องของชิ้นส่วนครับ ที่เป็นปัญหาที่เขาพูดพูดกันเลย นั่นคือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ คือแม่งเล็กมากเลย ผมบอกเลย ผมเกือบหายหลายรอบแล้วอะ คือผมต้องแบบต้องระวังแบบสุดๆอะ ประกอบตรงนี้แม่งคือแบบโอ้โหโคตรตั้งใจอะครับผมนะ ใครที่ประกอบระวังด้วยนะครับ ระวังหล่นหล่นไปในหลุมดำนี่คือแบบ งมที ลำบากลำบนเลยนะผมบอกก่อนเลยนะระวังด้วยนะครับผมนะ ระวังด้วยนะผมบอกผมผมเตือนไปแล้ว ก็มีเท่านี้ครับผมนะ ก็เดี๋ยวช่วงท้ายก็เป็น action ท่าสองสามท่าผมจะถ่ายเอาไว้นะครับผมนะ ก็คลิปนี้มีเวลาบ้างก็ถ้าคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับจะมีคลิปใหม่กันมาเรื่อยๆครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าผมมีเวลาทำหรือเปล่าอะไรไหม นะครับหรือสามารถติดเตียนกันได้ครับไม่ว่ากันหรือสามารถ แนะนำการทำตรงไหนที่มันน่าสนใจหรืออะไรต่างๆมาได้นะครับผมนะ ก็คลิปนี้ ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพด้วยนะครับจะหน้าฝนแล้วเนาะ ผมเป็นหวัดนะครับบ๊ายบายมีความสุขมากๆนะครับ บายจ้า
Rage on that beat, going crazy.